ครับรีวิวถนนนะครับ เส้นนะครับบ้านผาแดงบนนะครับนะจาก อีกเส้นหนึ่งก็จะเข้าทางภูอานม้านะครับนี่จะลัดไป อำเภอเชียงคำพะเยาได้นะครับ เส้นนี้เป็นถนนเส้นที่ดีมากเลยครับนะ เป็นถนนเส้นใหม่นะครับ การทำถนนยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับนะ วิวนั้นสวย สวยมากๆนะครับสองข้างทางนะครับ วิวสวยมากนะครับ ท่านไหนนักท่องเที่ยวนะครับ ขับรถนะครับ ไปภูอานม้าแล้วลงมาทางนี้นะครับนะไม่ต้องกลับย้อนเข้าไปถนนเส้นใหญ่นะครับ มาทางนี้เลยนะครับ เส้นลัดออกจะไปเชียงคำนะครับ ไปพะเยาได้นะครับนะ เป็นถนนเส้นที่ดีมากๆเลยนะครับ นะ วิวนั้นสุดอลังการนะครับนะอีกเส้นหนึ่งที่ บรรดานักท่องเที่ยวไม่ควรจะพลาดนะครับ จะขับรถมาเที่ยวชมวิวธรรมชาตินะครับ นะ ทางก็จะคดเคี้ยวหน่อยนะครับ ตาม เส้นทางตามหุบเขาตามไหล่เขาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมถ่ายคนเดียวก็จะ ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ อาจจะรีวิวให้ชมนะครับ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่น่ามาขับรถท่องเที่ยวนะครับ นะ วิวนั้นสุดอลังการนะครับนู่นนะครับนะ สวยมากนะครับ ก็จะมีสวนลำไยนะครับนะ ชาวไร่ทำสวนลำไยนะครับนู่นนะครับ วิวสวยมากๆครับ สวยงามสวยงาม ถนนยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ รถจะไม่ค่อย ไม่แทบจะไม่มีรถมาวิ่งนะครับนะสงสัยจะคนจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ดูวิวนะครับ สงสัยคนจะไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ครับ ว่ามีถนนเส้นนี้อยู่นะครับ ในป่านะครับ นะ สวยงามโคตรๆครับ จะบอกให้ นู่นนะครับวิวนะ สุดอลังการเหมือนกันนะครับ คนที่ชอบประเภทวิวสวยๆธรรมชาตินะครับ นะ ชาวไร่เขาก็จะปลูกข้าวนะครับ บนภูเขานะครับ นะมีไร่ข้าวโพดด้วยนะครับ มีไร่ยางนะครับ สวยงามมากๆครับ ใครที่เป็นนักท่องเที่ยว สายแคมป์นะครับนะ เหมือนผมสายแคมป์นะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ท่านสามารถที่จะขับรถมา ชมความงามของธรรมชาติได้ในถนนเส้นนี้นะครับ จากบ้านผาแดงบนด้านนู้นนะครับนู่นจะไปภูอานม้านู่นครับ ภูอานม้านะครับ ก็ลัดลงมาทางนี้เลยนะครับนะถนนเส้นนี้นะครับ สวยงามครับ ครับนี่ก็เป็นวิวของถนนเส้นนี้นะครับ สวยงามทุกที่ครับนะ ถนนนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับนะ รถแทบจะไม่มีมาวิ่งครับถนนเส้นนี้ มันจะอยู่นอกเหนือที่คนส่วนใหญ่จะรู้กันนะครับนะตอนเช้าๆต้องมาเช้าๆหน่อยถึงจะได้ชมแบบบรรยากาศหมอกนะครับ น่าจะไม่พลาดแน่ๆล่ะหมอกผมว่านะ ทางก็จะเป็นทางคดเคี้ยวหน่อยขึ้นลงตามไหล่เขานะครับหุบเขาไปนะครับ ก็บรรดา biker ก็ไม่ควรจะพลาดเช่นกันนะครับ biker นะครับ ก็ฝากถึงบรรดาเพื่อนๆที่ชอบ biker นะครับนะขับรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ ท่านก็ไม่ควรจะพลาดเช่นกันนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับนะจากเชียงคำนะครับ จะมาภูอานม้านะครับนะครับ มาเส้นทางลัดเขาว่าออกตรงธนาคารเนี่ยผมจะตามไปดูนะครับนะท่านไม่ควรจะพลาดนะครับ บรรดา biker ทั้งหลายนะครับนะเป็นถนนที่สวยงามนะครับคดเคี้ยวนะครับ ไปตามไหล่เขารับรองเลยใครที่ประเภทชอบแบนนะครับ <laughs> ที่ชอบแบนเข้าโค้งมาเลยนะครับ <laughs> โอ้ประมาณสัก30 กิโลได้นะครับ คิดว่านะ เห็นเขาบอกอย่างนั้นนะครับ จากเชียงคำนะครับ ลัดมาจะไปโผล่ตรงบ้านผาแดงบนนะครับ จะไปภูอานม้านะครับนะถนนเส้นนี้นะครับ วิวอ่ะให้ดูวิวนะครับนะเพื่อนๆที่เป็น biker นะครับ ไม่ควรจะพลาดเช่นกันนะครับนะผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงไม่รู้นะครับนะที่เป็น biker เหมือนกันนะครับ คงไม่รู้แหละนะครับ ผมก็เป็นครั้งแรกที่มาไปบ้านปางถ้ำนะครับ เส้นบ้านปางถ้ำนะครับนะถนนยังใหม่ย่ำอยู่เลยนะครับ รอให้ท่านเอารถลองมาลองเหยียบดูสักครั้งนะครับนะ <laughs> รับรองนะครับท่านจะประทับใจกับถนนเส้นนี้นะครับนะวันนี้ผมเอารถยนต์มานะครับ มาสำรวจเส้นทางเดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับผมจะเอาไอ้บ้านผาแดงล่างนะครับ บ้านผาแดงล่างข้างบนในบ้านผาแดงบนนะครับ สวยสุดๆครับเห็นไหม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 โอ้โหสุดยอดมากครับ ถนนแล้วก็วิวนะครับ